นี่คือผู้เข้าแข่งขันนักกีฬาแฮม และนี่คือผู้เข้าแข่งขันคนที่สอง นักกีฬา
ปีก่อนคุณเป็นแชมป์
บอย วันนี้เขาจะมา เว้ยเว้ยเฮ้ย ตีแบดกัน นี่นะครับ นั่นคือลูกแบดของเขาถูกซ่อนอยู่ตรงนั้น
อยู่นี่เหรอ
เขากำลังจะตีแล้ว ครับตีแบดออกไปแต่ตีไม่โดน โคตรโง่ ตีออกไป นี่ก็ตีไม่โดน รับไม่ได้ ชีวิตมันทุกข์ทนแสนเข็ญเฮ้ยจึ๊บตีกลับมาแล้ว เดาะกลับไปจังหวะนี้ตีกลับก็ตีไม่โดน โอ้โห กากจริง ๆ เลย ขนาดเสิร์ฟเบาๆยังไม่โดนโอ้ยตีกลับไปตีกลับมาตีไม่โดนอีกแล้ว ทำไมถึงกากได้ขนาดนี้ไม่เข้าใจเลย นี่ตีกลับมา ตีกลับไป ตีกลับไปทางนู้น แต่ตีไม่ได้ลงกลางเน็ตนะครับผม ตัดแพ้จบสิทธิ์ทั้งสองคนเลิกเล่น